สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับก็เอาข่าวมาจาก KRB นะครับสื่อเกาอีกแล้วนะฮะโอ้โหงานนี้แอดบอกเลยว่าพอเป็นเรื่องแบบนี้เนี่ยไวๆนะครับแล้วก็ตั้งหัวข้อข่าวเนี่ยโอ้โหดึงดูดคนเหลือกเกินนะฮะอ่ะเดี๋ยวแอดลองเล่าให้ฟังนะครับว่ามันอะไรยังไงแล้วเราค่อยมาสรุปกันท้ายคลิปนะฮะเขาบอกว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างลิซ่านะครับกับพ่อแม่ของแฟนหนุ่มใช้คำว่าแฟนหนุ่มเลยนะครับเนาะที่มีข่าวลือเนี่ยกลายเป็นประเด็นร้อนนะฮะเขาบอกว่าการตอบโต้กันเนี่ยมันพิเศษอย่างแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่าให้ฟังต่อนะครับว่ามันอะไรยังไงนะก็ต้องไปที่งานล่าสุดนั่นเองนะครับที่เราก็เพิ่งจะหวีดกันไปเนี่ยหวีดกันไปเมื่อวานแบบหนักๆจุกๆนะฮะเขาบอกว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากมายนะครับแชร์คลิปที่น้องกับครอบครัวอาโนเนี่ยเขาเรียกว่าทักทายกันนะครับก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนเนี่ยในบ้านของเขาทันทีนะครับเพราะว่าโอ้โหมีคนเข้ามาให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับแล้วเขาก็เอาคลิปมาลงนั่นเองนะครับเนาะซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็จะเป็นการทักทายกันปกติในงานนี่แหละครับผมไม่ได้มีอะไรที่มันเวอร์วังขนาดนั้นนะครับอ่ะแต่ก็ต้องยอมรับว่าการทักทายกันหรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยก็ดูค่อนข้างจะมีความสนิทสนมมากกว่าทั่วๆไปนิดนึงนะครับเนาะเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับนะว่าน้องก็มีความเขาเรียกว่าสนิทสนมกับทางด้านครอบครัวอาโนด้วยนะครับนะก็เป็นภาพที่ไม่ได้แปลกอะไรนะครับเนาะแต่เขาบอกว่าชาวเน็ตของเขาเนี่ยที่โคเรียเนี่ยเขาบอกว่าชาวเน็ตของเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นอะไรประมาณนี้หมายถึงว่าการทักทายที่อยู่สนิทสนมเนี่ยเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมาพักนึงแล้วนะครับเขาบอกว่าแม้ว่าความสัมพันธ์ดังกล่าวเนี่ยจะยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะแต่ก็เราก็พบเห็นทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันในที่สาธารณะบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวแอดเล่าให้ฟังในมุมของแอดบ้างนะครับอันนี้เขานำเสนอจบไปแล้วในส่วนของข่าวของเขานะครับส่วนตัวแอดคิดว่าถ้าน้องดูสนิทสนมกับครอบครัวอาโนเนี่ยแอดว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเนาะเราก็ได้เห็นน้องเนี่ยกับครอบครัวอาโนอยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วก็น้องไม่เคยปกปิดหรือว่าปิดบังอะไรอยู่แล้วนะครับนะทุกครั้งที่มีภาพออกมาไม่ว่าจะเป็นคนถ่ายมาหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยน้องก็ไม่เคยทำตัวหลบๆซ่อนๆหรือทำอะไรให้มันดูน่าเสียหายนะครับน้องก็อยู่ในที่สาธารณะมีแสงลงตลอดเวลานะครับแล้วก็น้องก็ปฏิบัติตัวได้น่ารักมากๆด้วยนะครับอย่างงานล่าสุดเนี่ยแอดกลับมองว่ามันเหมือนกับน้องเนี่ยเป็นเด็กเล็กนะครับที่ทักทายกับผู้ใหญ่อย่างมีสัมมาคารวะเสียมากกว่านะครับแต่แน่นอนว่าความสนิทสนมของน้องกับครอบครัวอาโนเนี่ยมันก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเขามีความสนิทสนมกันมากกว่าปกติเนาะซึ่งแอดว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับนะเพราะว่าทั้งน้องทั้งครอบครัวอาโนเนี่ยก็เคยไปท่องเที่ยวด้วยกันนู่นนี่นั่นนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเขาสนิทกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับแต่ว่าทางด้านสื่อเกาเนี่ยก็ค่อนข้างจะให้ความสนใจกับเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าแอดดูเขามาเนี่ยคือช่วงนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยเขียนข่าวถึงน้องเท่าไหร่นะครับก็ค่อนข้างจะเงียบไปเลยเว็บไซต์แต่พอมีเรื่องของน้องกับครอบครัวอาโนออกมาเนี่ยเขาก็รีบออกมาเคลื่อนไหวนะครับก็เข้าใจว่าเป็นประเด็นที่บ้านเขาสนใจแล้วก็จับตามองนะครับเนาะแต่แอดก็ยังพูดคำเดิมเสมอว่า น้องไม่เคยทำอะไรให้ดูเสียหายนะครับแม้ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยน้องก็อยู่ในแสงสว่างตลอดแล้วก็ไม่เคยไปหลบๆซ่อนๆหรือว่าอะไรนะครับนี่คือความที่เป็นลิซ่าเนาะก็แน่นอนแหละครับพอเป็นเรื่องความสัมพันธ์อะไรแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็มักให้ความสนใจกันนะครับโดยเฉพาะเกาหลีเนี่ยก็ดูเพ่งเล็งเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเขาก็นะอย่างว่าแหละเกาหลีก็เป็นประเทศที่ให้ความสนใจกับความสัมพันธ์ของดาราศิลปินอยู่เสมอนะครับนะก็เล่าให้ฟังกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดไปก่อนสวัสดีครับทุกคน